แม็กผมจะหมดแล้วว่ะยืมก่อนแล้วกันเนี่ยของใครเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ
โปเหรอ
เดี๋ยวอัดย้อนหลังก่อน
กูยิงมันยิงกู
เฮ้ยอยู่รั้วนอกอยู่รั้วนอกฝั่งถนน จะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ดีขึ้น กูล่วงเลยหันมันหันมา
ตายยังมันตายยัง
ไม่
ตายยัง
เกือบเหมือนตายเหมือนตายเลย
แม่งแค่วิ่ง
บนบนชื่อมันได้ชื่อบนบนนะมีพรีเมียม
เออบนบนยัดแม่มันไม่ยิง
นี่ไง คือโอ้โหมันขึ้นไปต่อยบนหลังคาเลยกูเห็นกับตาเลย
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
ถ่ายรูปส่งดิ
โอ้โหล็อกหัวด้วยไอ้สัตว์โหดว่ะ
ล็อกหัวพรีเมียม
ขึ้นกำแพงมากูตาย
เฮ้ยเฮ้ยข้างนอกข้างนอกเต็มตัวข้างนอก
เหี้ยตายเลยสัตว์
หมดแคน
ถ้าโดนนี้หมดแขน
ล็อกหัวด้วย
ไม่ใช่วิ่งผ่าน
ถ้าโดนนี้หมดแขนรถบ้านรถบ้านเต็มตัวรถบ้านเต็มตัว
มาจัดส่งแบนเลย
รถบ้านเต็มตัวรถบ้านเต็มตัวมันไปช้าแล้วไปช้าแล้ว มันจะตายมันจะตายตั้งโลดีเซิร์ต โอ้สเต็ปดีด้วยสเต็ปดีด้วยไอ้สัตว์โอ้สเต็ปดีด้วยหน้ารถบ้านแล้วขึ้นบนรถบ้าน
อันนี้โปรคัน
เรียบร้อยโอ้สเต็ปดีด้วยไอ้สัตว์หมดแคนเลย
ใครตายวิทยายุทธคันเทพเรียนสูงเรียนสูงวันนี้
โอ้ยเฮียมีพรีเมียมด้วยนะ โบนิต้า